ผลิตภัณฑ์ WD40 สำหรับ service จักรยานที่คุณรักแบรนด์ชั้นนำจากประเทศสหรัฐอเมริกา สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้าน City Bike สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจร้าน City Bike ครับ วันนี้จะพามาชมนะฮะ 20 จุดเด่นจุดแข็งของจักรยานไฟฟ้าพับได้แบรนด์ Dahon ครับว่ามีอะไรกันบ้างถึงได้น่าใช้กว่าจักรยานไฟฟ้าหรือยานพาหนะไฟฟ้าทั่วไปนะครับ เรามาชม 20 จุดเด่นจุดแข็ง แล้วคุณผู้ชมจะบอกเลยว่าจะหลงรักจักรยานไฟฟ้าแบรนด์ Dahon แน่นอนครับ ข้อ 1 เลยครับ อันดับแรกครับ Dahon เนี่ยเป็นแบรนด์ดังระดับโลกนะครับ ชื่อเสียงยาวนานกว่า 40 ปี มีผู้ใช้ทั่วโลกยอดขายดีอันดับ 1 ในประเทศไทยนะฮะ2ครับผู้นำเข้านะครับเป็นบริษัท Nava Bike ครับเปิดทำการมาแล้วกว่า 10 ปีนะครับแล้วก็มีบริการทั้งก่อนและหลังการขายนะครับแล้วทั้งยังมี dealer ทั่วประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับ 3 ครับการรับประกันนะครับตัวเฟรมตะเกียบรับประกันสูงถึง 10 ปีเลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าจักรยานเนี่ยแบรนด์ทั่วไปหรือว่าจักรยานอื่นๆนะครับไม่มีใครกล้ารับประกันขนาดนี้นะฮะแล้วก็อุปกรณ์ระบบไฟฟ้านะครับมอเตอร์แบตเตอรี่รับประกันสูงถึง 1 ปีนะครับหมด warranty หมดการรับประกันมีจำหน่ายมีขายแน่นอนนะครับที่บริษัทเราครับ ข้อ 4 ครับมีบริการล้าง Full Service ให้ปีละ 1 ครั้งตลอดอายุการใช้งานครับต้องบอกเลยว่าจักรยานไฟฟ้านะครับมีบริการ Full Service เหมือนจักรยานพับแบรนด์ Dahon ทั่วไปเลย แล้วต้องบอกว่าจักรยานอื่นๆทั่วไปไม่มีบริการแบบนี้นะครับ คือว้าวมากๆเลยนะฮะแล้วก็เราดูแลจักรยานของเราแบบนี้ทุกคันเลยนะครับ จักรยาน Dahon นะ ข้อ 5 ครับ จักรยานไฟฟ้าพับได้ Dahon เนี่ยนะครับคือหน้าตาเหมือนจักรยานทั่วไป เวลาใช้งานเนี่ยจะรู้สึก feel ว่าเหมือนเราปั่นจักรยานทั่วไปเลยนะคะ หน้าตาเหมือนจักรยานทั่วไปเนี่ยแปลว่าอะไร ถ้าเกิดว่าคุณเห็นจักรยานที่ขึ้นชื่อว่าเป็นจักรยานไฟฟ้าเนี่ยนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยคุณจะเห็นความอลังการของแบตเตอรี่นะฮะ สายที่มันระยงระยางนู่นนี่นั่นนะครับ คือมองปั๊บแล้วรู้เลยว่าเป็นจักรยานไฟฟ้านะฮะ แต่จักรยานไฟฟ้า Dahon เนี่ยนะครับ มองดูแล้วเนี่ยดีไซน์เนี่ยนะครับเรียบหรูนะฮะ ดูเหมือนจักรยานพับทั่วไปเลยนะครับ ถ้าไม่เพ่งดีๆ ไม่บอกดีๆเนี่ยนะครับ มองแทบไม่ออกเลยว่าเป็นจักรยานไฟฟ้า แล้วถามว่าแล้วยังไงครับทำให้รู้สึกอะไร ก็รู้สึกว่ามีคลาสรู้สึกว่ามีสไตล์ รู้สึกว่าไม่ได้ดูเกะกะสายตานะครับ ดู clean แล้วก็พับง่ายนะครับ ข้อ 6 ครับ จักรยานไฟฟ้า Dahon เนี่ยนะฮะสามารถแชร์อะไหล่เดิมอะไหล่แต่งอะไหล่เสื่อมสภาพกับจักรยานพับทั่วไปได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าจักรยานไฟฟ้า Dahon เนี่ยมีอะไหล่ part กลางนะครับสูงถึง 80% เลยนะครับคำว่าอะไหล่ part กลางแปลว่าอะไรครับ แปลว่าอะไหล่ที่เราสามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยางนอกยางในนะครับล้อเบาะปลอกแฮนด์ไส้สายปลอกสายบันได ตะแกรงนะครับบังโคลนของที่มันเป็นติดตั้งนะฮะไม่ว่าจะเป็น part เดิมเนี่ย part แต่งนะครับ part modify สามารถแชร์กับอะไรกับจักรยานทั่วไปได้เลยนะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นที่ดีมากๆนะครับ ข้อ 7 ครับดีไซน์แบตเตอรี่นะครับซ่อนอยู่ในหลักอานครับอุปกรณ์เสริมที่เป็นตะแกรงเนี่ยนะครับปกติถ้าเราเห็นจักรยานไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยนะแบตเตอรี่ก็ต้องมาอยู่ในตะแกรงนะครับแต่ว่าแบตเตอรี่ของจักรยานไฟฟ้า Dahon เนี่ยซ่อนในหลักอานนะครับทำให้เรามีพื้นที่เก็บสัมภาระที่ตะแกรงเพิ่มได้อีกนะครับต่อไปครับข้อ 8 ครับติดตั้งอุปกรณ์เสริมของจักรยานทั่วไปนะฮะของจักรยานพับได้เลยนะครับเช่นตะแกรงหน้าหลังกระเป๋า touring ไฟที่จับมือถือไมค์ขากระติกน้ำอะไรที่จักรยานทั่วไปติดตั้งได้จักรยานไฟฟ้าติดตั้งได้เช่นกันครับขยายความครับเวลาเราเห็นจักรยานไฟฟ้าทั่วไปนะฮะหรือแหล่งอื่นเนี่ยต้องบอกว่าดีไซน์เนี่ยบางทีเขาดีไซน์ออกมาเป็นเฉพาะทางนะครับทำให้เวลาเราติดตั้งอุปกรณ์เสริมเนี่ยมันติดขัดมันแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยแต่กับจักรยานพับไฟฟ้า Dahon นะครับเราสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมอะไหล่ทุกอย่างนะครับเข้าไปได้เลยไม่ว่าคุณจะแต่งเป็นในแนวทางไหนเนี่ยติดตั้งอุปกรณ์ไปแนวทางนั้นได้เลยครับ ข้อ 9 ครับอะไหล่แต่งการ modify อัปเกรดต่างๆทำได้เหมือนจักรยานพับทั่วไปเลยครับวงเล็บนิดนึงว่ายกเว้นระบบไฟฟ้านะครับคือเวลาเราสมมติว่าคุณมีประสบการณ์การใช้จักรยานอยู่แล้วนะครับเราสามารถแต่งจักรยานไฟฟ้าเหมือนจักรยานทั่วไปได้เลยนะไม่ว่าคุณจะแต่งเบาะนะครับแต่งปลอกแฮนด์แต่งเพื่อความสวยงามแต่งในแนวทางซิ่งแต่งแนวทางทัวริงนะครับแต่งแนวทางที่คุณต้องการได้เลยนะครับไม่จำกัดเลยนะฮะหัวข้อถัดไปครับเป็นข้อ 10 ครับจักรยานไฟฟ้า Dahon น้ำหนักเบาพับเล็กกางไวประหยัดพื้นที่พกพาสะดวกนะครับคือถ้าคุณเล่นจักรยานไฟฟ้าในแนวทางอื่นเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างเกะกะนะครับแต่กับจักรยานไฟฟ้า Dahon พับได้นะครับเหมือนจักรยานพับทั่วไปเลยนะครับข้อ 11 ครับปั่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับสามารถปรับความสูงต่ำหลักอานคอแล้วก็ระยะเบาะได้เลยนะครับก็เหมือนจักรยานพับทั่วไปเลยครับ 12 ครับหากแบตเตอรี่หมดกลางทางนะฮะคุณสามารถปั่นเป็นจักรยานปกติได้เลยนะครับปั่นไปที่จุดชาร์จหรือว่าปั่นกลับบ้านก็ได้นะครับไม่เป็นภาระแน่นอนครับนะอาจจะหนักกว่าเล็กน้อยนะครับไม่ได้พริ้วเท่าจักรยานที่ทั่วไปนะครับแต่ว่าเราสามารถปั่นกลับได้หรือแม้กระทั่งเดินทางต่อไปก็ยังได้เลยนะครับอันนี้ทดลองมาแล้วปั่นได้จริงๆนะครับ ข้อ 13 ครับหากแบตเตอรี่หมดกลางทางสามารถพับขึ้นรถนะฮะพับกลับได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารสาธารณะแท็กซี่นะครับอะไรต่างๆหรือว่าพับขึ้นรถเพื่อขอความช่วยเหลือเนี่ยนะครับหรือว่าคุณจะโทรตามคนที่บ้านมารับกลับนะก็ขึ้นสบายนะครับไม่เกะกะใดๆทั้งสิ้นนะครับ 14 ครับแต่งจักรยานพับได้ตามสไตล์ของคุณเองนะครับนะคุณมีไอเดียในการแต่งจักรยานพับยังไงเนี่ยนะครับจักรยานไฟฟ้า Dahon เนี่ยก็แต่งได้แบบนั้นเลยนะครับอย่างเช่นนะฮะอาจจะแต่งแบบโอ้อยากซิ่งไป สไตล์เสือหมอบทำได้ครับ อยากทำ touring ก็ทำได้ครับนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับไอเดียคุณเลยนะครับ เพราะว่าจักรยานพับเนี่ยมัน worldwide แล้วมันก็ติดตั้งอุปกรณ์ได้ทุกชนิดเลยนะครับ ข้อ 15 ครับ มีกลุ่มใหญ่รองรับการสนทนานะครับ community ก็คือกลุ่ม Dahon Society นั่นเองนะครับ เราสามารถแชร์รูปแชร์ประสบการณ์ ขอความช่วยเหลือชวนปั่น หาอะไรหาของแต่งได้นะครับ ไม่มีเหงาเลยนะครับ ใครที่ใช้ Dahon เนี่ยจะรู้ดีว่าเรามีกลุ่มนะครับ Dahon Society เป็นกลุ่มใหญ่เพื่อพูดคุยกันนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าไม่เหงาเลยนะฮะ ถ้าเกิดคุณไปใช้แบรนด์ที่ หรือว่าจักรยานพับที่เป็นกลุ่มเล็กๆเนี่ยนะโหกว่าจะมีคนมาตอบมาคุยกันนะครับ ก็นานเลยนะครับ ข้อ 16 ครับ หากจักรยานมีปัญหานะครับ ต้องการซ่อมบำรุง service นะครับเนี่ยสามารถนำเข้าใช้บริการร้านจักรยานทั่วไปเลย ไม่จำเป็นจะต้องเข้าศูนย์ ไม่จำเป็นจะต้องมาที่นาวาไบค์นะครับ ต้องเรียนนิดนึงว่าอันนี้ไม่ได้ผลักภาระนะครับ เพียงแต่ว่าต้องคำนึงถึงว่าบางทีลูกค้าไม่ได้อยู่ใกล้เรานะครับ บางทีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมฮะ หรือว่าไปปั่นออกทริปเนี่ยแล้วจักรยานมีปัญหานะครับ คุณสามารถนำจักรยานเนี่ยไปเข้าร้านจักรยานทั่วไปได้เลย เพราะว่าจักรยานไฟฟ้า Dahon มีอะไหล่ part กลางสูงถึง 80% เพราะฉะนั้นร้านจักรยานทั่วไปสามารถดูแล service ได้เลยนะครับ ยกเว้นระบบไฟฟ้านะ ก็คือถ้าระบบไฟฟ้ามีปัญหานะครับ อันนี้ก็อาจจะมาติดต่อนะครับทางเราทาง Nava Bike ทาง City Bike ได้เลยนะครับ แต่ถ้าอุปกรณ์อื่นมีปัญหาเช่น ยางแตกยางรั่วนะครับ เบาะพังบันไดหักอะไรเงี้ย คุณเข้าจากร้านจักรยานทั่วไปได้เลย เขาดูแลได้นะครับ เพราะจักรยานไฟฟ้า Dahon อะไหล่เทียบเท่าจักรยานทั่วไปเลยนะครับ 17 ครับ ระบบไฟฟ้าเนี่ยนะฮะคุณไม่ต้องกังวลครับ สามารถซื้อกับบริษัทนาวาไบได้เลยนะครับ ทุกชิ้นมีทุกชิ้นนะครับ จะบอกว่าจักรยานไฟฟ้าในบ้านเรามีเล่นกันมานานแล้วนะครับ แล้วก็มีทั้งแหล่งที่ทำแหล่งที่รับ service ต่างๆ เกี่ยวกับจักรยานไฟฟ้าโดยตรงก็มีครับนะ อันนี้ไม่ต้องกังวลครับ 18 ครับดูแลรักษาง่ายเหมือนจักรยานพับทั่วไปเลยครับ จักรยานพับไฟฟ้าก็คือจักรยานพับทั่วไปนี่แหละครับนะ เราสามารถดูแลรักษาทำความสะอาดได้ทั่วไปเลยนะครับ 19 ครับ หาที่จอดง่ายจอดใกล้ตัวได้จักรยานเนี่ยคุณอาจจะเปรียบเทียบกับยานพาหนะไฟฟ้าอื่นๆเนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็มีคันใหญ่ใช่ไหมครับ แต่จักรยานไฟฟ้าเนี่ยนะฮะสามารถติดตัวไปได้ทุกที่นะครับ แม้กระทั่งพับไปในบ้านนะครับ หรือใครอยู่คอนโดก็พับขึ้นห้องขึ้นคอนโดได้เลยนะครับ คือน้ำหนักเบาแล้วมันจอดแบบหาที่จอดง่ายหรือคุณจะออกปั่นออกไปรับประทานอาหารนะฮะไปธุระปะปังเนี่ยมันจอดใกล้ตัวคุณได้เลย โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะหายนะครับนะ20 สุดท้ายครับ สามารถปั่นจักรยานพับไฟฟ้า Dahon เนี่ยไปในทางแคบทางเล็กได้ในแบบที่ยานพาหนะอื่นๆไปไม่ได้นะครับ มันเป็นอะไรที่เล็กมากนะครับ แล้วเราสามารถ control ได้ง่ายนะครับ อย่างเราจะไปในที่แคบมากๆเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเส้นทางธรรมชาติแหล่งชุมชนอะไรต่างๆนะครับ จักรยานเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายมากๆนะครับ อย่างยกตัวอย่างการ ปั่นมุดนะครับปั่นมุดในกรุงเทพนะหรือว่าจะปั่นไปเส้นทางธรรมชาติที่มันแคบเล็กมากๆเนี่ยนะครับจักรยานไฟฟ้าหรือว่าจักรยานเนี่ยสามารถไปได้ไม่เหมือนยานพาหนะอื่นนะครับที่มันลำบาก แล้วเราสามารถยกนะครับข้ามสิ่งกีดขวางได้ด้วยอันนี้ก็เป็นจุดเด่นนะครับ แล้วทั้งหมดนี้นะฮะก็เป็น 20 จุดเด่นจุดแข็งที่จักรยานไฟฟ้า Dahon ทำได้เหนือกว่าจักรยานไฟฟ้าในแบบอื่นๆนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้เนี่ยผมก็อยากจะนำเสนอว่าทำไมจักรยานไฟฟ้า Dahon ถึงน่าใช้กว่าจักรยานไฟฟ้าทั่วไปครับ โอเคครับ ต้องการนะฮะทดสอบการปั่นจักรยานไฟฟ้า Dahon เนี่ยก็เข้ามาที่ร้าน City Bike พระราม 2 ได้เลยนะครับ หรือว่าพบกับกิจกรรมการปั่นนะครับ ตามสถานที่ต่างๆ ที่เราจัดกิจกรรมก็ติดตามชมได้เลยครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ